สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพฤษภ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ เป็นคำทำนายในภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถ้าต้องการคำพยากรณ์ที่เฉพาะเจาะจงก็ต้องดูเป็นการส่วนตัวนะคะ การดูดวงก็เป็นเหมือนแผนที่ของชีวิต แต่ดวงดาวไม่ใช่ตัวกำหนดชีวิต ดวงดาวแค่บอกทิศทางชีวิตของคุณเท่านั้น อย่าลืมว่าชีวิตของคนเราจะดีขึ้นได้ก็ด้วยการลงมือทำ คนราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่ดวงชะตามีความสดใสรุ่งโรจน์มากทีเดียว ด้านโชคลาภความสำเร็จและผู้อุปถัมภ์ก็จัดได้ว่าชั้นหนึ่ง ด้านการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโชคลาภความสำเร็จจากสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำ ด้านการเงินก็จัดว่าโดดเด่น มีรายรับเข้ามาจากหลายช่องทาง ทั้งจากอาชีพหลักอาชีพเสริม การลงทุนก็ให้ผลตอบแทนที่ดีเป็นที่น่าพอใจ มีโอกาสจับเสือมือเปล่า มีดวงลาภลอย แล้วก็ยังมีโอกาสลุ้นโชคใหญ่อีกด้วย เดือนนี้เป็นเดือนที่มีโอกาสดีหลายอย่างให้คุณตักตวง ด้านการเงินก็รายได้ดีเป็นที่น่าพอใจ เดือนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคนราศีพฤษภได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในภพลาภะ ร่วมราศีกับดาวเกตแล้วก็ดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ในบ้านเดิมของตัวเอง จะทำให้มีโชคลาภความสำเร็จมีโอกาสดีๆวิ่งเข้ามาหาคุณมากขึ้น อาจจะมีโชคใหญ่ด้านการเงิน จากการงานการลงทุน มีโชคด้านอสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสรับค่านายหน้า มีโอกาสทำกำไรจากทรัพย์สินของมีค่า หรือของเก่าเก็บที่มีอยู่ในมือ ของมือสองอย่างบ้านเก่า ตึกเก่า รถมือสอง ทองคำ เครื่องรางของขลัง สิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสนา วัฒนธรรม มีโอกาสทำกำไรจากความรู้ความสามารถที่เคยร่ำเรียนมา แต่ไม่ได้เอาออกมาใช้นานแล้ว และมีโอกาสทำกำไรจากความรู้หรือภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำกำไรจากของกินของใช้ของดีประจำท้องถิ่นอีกด้วย เดือนนี้การเยี่ยมเยือนญาติมิตรคนรู้จักติดต่อหาลูกค้าเก่าบ้าง ก็จะช่วยสร้างโอกาสที่ดีทางการงานการเงินเข้ามาให้ได้ อาจจะมีงานใหญ่โครงการใหญ่หรือโชคใหญ่ทางการเงินตามมา คนทำงานองค์กรคนที่ต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนเยอะๆจัดว่าดีมาก เจ้าของธุรกิจคนค้าขายทำอาชีพอิสระก็มีโอกาสได้งานหรือโครงการที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่ช่วยสร้างชื่อเสียงสร้างกำไรให้เป็นอย่างดี แต่เดือนนี้ก็มีโจทย์ยากอยู่ด้วยเหมือนกัน โจทย์ยากของเดือนนี้ก็คือเรื่องของอารมณ์และการบริหารคน รวมถึงด้านการเงินและรายจ่ายที่ดูเหมือนจะมากอยู่สักหน่อย และภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้ที่อาจจะทำให้คนราศีพฤษภรู้สึกอ่อนไหวในเรื่องของการเงินได้ในช่วงสามอาทิตย์แรกของเดือน แต่ช่วงอาทิตย์สุดท้ายก็จะมีความปลอดโปร่งทางการงานการเงินมากขึ้น ช่วงครึ่งเดือนแรกพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาอุดที่มาอยู่ร่วมกับดาวพุธราหูและดาวมฤตยูในภพวินาศ ก็อาจจะทำให้คนราศีพฤษภยึดเอาความคิดความต้องการของตัวเองเป็นที่ตั้งมากจนเกินไปได้ มั่นใจในความคิดของตัวเองมากจนเกินไปแล้วประเมินสถานการณ์ผิดพลาด อาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมาได้ ถ้าไม่ระมัดระวังรอบคอบให้มากพอ ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูด งดการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งต่อหน้าและในโซเชียลมีเดีย เดือนนี้ถ้าอารมณ์ร้อนพูดไม่คิดใช้อารมณ์เป็นใหญ่โชคลาภที่มีก็หดหายไปได้เหมือนกัน และยังอาจจะทำให้มีปัญหาใหญ่หรือมีปัญหาทางกฎหมายตามมาอีกด้วย ช่วงครึ่งเดือนหลังพระอาทิตย์ที่ย้ายเข้ามาส่องแสงในลัคนาทำให้หน้าที่การงานมีความราบรื่นคล่องตัวมากขึ้น มีคนให้ความช่วยเหลือร่วมมือดีญาติพี่น้องคนใกล้ชิดทั้งที่ติดต่อกันอยู่เป็นประจำหรือห่างหายกันไปนานจะแนะนำโชคลาภแนะนำโอกาสดีๆทางการงานการเงินเข้ามาให้ อาจจะได้รับการติดต่อจากลูกค้าเก่าคู่ค้าเก่าได้กลับมาซื้อขายได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้ง เพียงแต่ช่วงครึ่งเดือนหลังก็อาจจะมีความกดดันในเรื่องของการเงินมากอยู่บ้าง ทำให้รู้สึกหวั่นไหว ไม่ว่ารายรับจะมีเข้ามาเท่าไหร่ก็ยังรู้สึกว่ามั่นคงไม่มากพอ ในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ขอให้ใส่ใจในเรื่องของการบริหารคนและการบริหารความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ขอให้ดูแลกวดขันลูกน้องลูกหลานบริวารอย่างใกล้ชิดสักหน่อย ระวังจะทำงานผิดพลาดแล้วส่งผลเสียกระทบถึงการเงินของคุณได้ แล้วก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของหน้าที่การงาน ระวังจะมีคนเตะถ่วงหรือคอยกวนน้ำให้ขุ่นอยู่ใกล้ตัว ระวังจะมีคนมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาดลงทุนผิดพลาดมีคนมาชวนไปทำเรื่องที่ล่อแหลมต่อกฎหมายหรือศีลธรรม ญาติพี่น้องลูกน้องลูกหลานบริวารก็อาจจะนำพาปัญหามาให้แล้วส่งผลกระทบถึงการงานการเงินของคุณเอาได้ ในช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเป็นช่วงที่ดวงของคุณค่อนข้างที่จะดีมากในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินโชคลาภก็ดูดีนะคะ ด้านการงานมีความราบรื่นมากขึ้นด้านการเงินก็มีความคล่องตัวดี ปัญหาที่เคยวุ่นวายอยู่ก่อนหน้านี้ก็เบาขึ้นเป็นช่วงที่จะมีคนช่วยเหลือแนะนำช่องทางแนะนำโอกาสดีๆมาให้ เป็นช่วงที่มีโอกาสที่ดีทางการงานการเงินรออยู่แต่ก็ต้องอาศัยการหมุนเงินเข้ามาช่วยสร้างกำไรด้วยเหมือนกัน ดาวศุกร์ที่ย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศได้ตำแหน่งประตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ก็ทำให้จะมีการลงทุนหรือการหมุนเงินเพิ่มขึ้นบ้าง แต่ช่วง ห้า วันสุดท้ายของเดือนก็ขอให้คนราศีพฤษภทำจิตใจให้เข้มแข็งมั่นคง ไม่ไหลไปตามความโลภความหลง หลีกเลี่ยงการทำเรื่องเสี่ยงเรื่องที่จะพาตัวเองไปสู่ความเสื่อม จะทำให้เกิดปัญหาทางการเงินตามมาได้ เดือนนี้ตลาดออฟไลน์ไม่ว่าจะใกล้ไกลก็ดูดีหมดนะคะมันติดต่อสานสัมพันธ์พูดคุยกับญาติสนิทมิตรสหาย ลูกค้าคู่ค้าสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยให้การงานการเงินราบรื่นมีโชคลาภมีโอกาสดีๆทางการงานการเงินเข้ามามากขึ้น เดือนนี้ดวงของคนราศีพฤษภมีความเข้มแข็งมั่นคงค่อนข้างมาก เดือนนี้ถ้าบริหารโอกาสที่ได้รับมาให้ดี ก็จะช่วยสร้างเงินสร้างทอง สร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำให้ได้เป็นอย่างดี แต่ก็ขอให้ระวังในเรื่องของความคิดมาก ความวิตกกังวลจนเกินพอดี ระวังการงานผิดพลาด มีปัญหากับหุ้นส่วน ลูกค้า คู่ค้า แล้วก็ขอให้ระวังการงานผิดพลาด การเงินรั่วไหลเพราะเพศตรงข้าม ขอให้เปิดใจให้กว้าง ทำงานด้วยความรอบคอบ เข้มแข็งมั่นคง ไม่ย่อท้อ ไม่ว่าจะมีเรื่องยาก มีอุปสรรคความท้าทายมากแค่ไหน คุณก็จะเอาชนะได้ จะประสบความสำเร็จได้อย่างที่ต้องการค่ะ การเงินของคนราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้มีแนวโน้มที่ดีมากนะคะ มีความลื่นไหลค่อนข้างมาก มีรายได้เข้ามาจากหลายช่องทาง ไม่ว่าจากอาชีพหลักอาชีพเสริม มีโอกาสจับเสือมือเปล่า มีโอกาสจับเงินก้อน แล้วดวงลาภลอยก็ยังเด่นมากอีกด้วย แต่อาจจะด้วยสภาพเศรษฐกิจ หรือข่าวสารต่างๆ ทำให้เดือนนี้คุณจะมีความหวั่นไหวในเรื่องของการเงินค่อนข้างมาก ก็ทำให้ไม่ว่ารายได้จะมีเข้ามาเท่าไหร่ ก็ยังรู้สึกขาดความมั่นคงทางใจอยู่ดี ช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคนราศีพฤษภที่ไปลอยอยู่ในภพลาภะ ได้ตำแหน่งมหาอุด ร่วมกับดาวพฤหัสและดาวเกต ก็ทำให้เดือนนี้ยังมีรายรับที่ดี การเงินมีความคล่องตัวสูง มีโชคลาภความสำเร็จที่ดี ได้รับการ support ที่ดีทางการงานการเงินจากญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงคนใกล้ชิด ตลอดจนสถาบันการเงิน เป็นเดือนที่มีโอกาสให้คุณตักตวงรายได้เป็นกอบเป็นกำ มีโอกาสจับเงินก้อน มีโอกาสจับเสือมือเปล่า มีโอกาสลุ้นโชคใหญ่ มีโอกาสที่ดีทางการเงินการลงทุน และก็มีโอกาสให้ทำกำไรได้มากขึ้นด้วย แต่พระอาทิตย์ที่จรอยู่ในภพวินาศร่วมกับราหู ดาวมฤตยูและดาวพุธ ก็ทำให้เดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนที่ง่ายนัก จะทำให้มีปัญหาและอุปสรรคเข้ามา แล้วก็อาจจะทำให้คุณยึดความต้องการของตัวเองเป็นที่ตั้งมากจนเกินไป หรืออาจจะตัดสินใจเร็วเกินไปในเรื่องของผลประโยชน์หรือความต้องการส่วนตัว ดังนั้นก็ขอให้ระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการเงินให้ดีตั้งแต่ต้นเดือนด้วย ในช่วงเดือนพฤษภาเป็นเดือนที่คนราศีพฤษภมีความหวั่นไหวในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสตัดสินใจพลาด ถ้าไม่ระวังรอบคอบให้มากพอ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง พระอาทิตย์ที่จรเข้าไปส่องแสงอยู่ในลัคนา ก็ทำให้คนราศีพฤษภจะมีชื่อเสียง มีเครดิตที่ดี มีโชคลาภ มีโอกาสดีๆวิ่งเข้ามาหาคุณมากขึ้น ทำให้มองเห็นช่องทาง มองเห็นโอกาสในการทำเงินมากขึ้น ในเดือนพฤษภาคมนี้ด้านการเงินการลงทุนก็ดูโดดเด่นมาก มีรายรับที่ดี แต่ก็เป็นเดือนที่ต้องหมุนเงินอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายจากการงานการลงทุน รายจ่ายในการแก้ปัญหาดูแลญาติมิตร และด้วยความที่เดือนนี้คุณมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยทางการเงิน ก็ทำให้มีความหวั่นไหววิตกกังวลในเรื่องของการเงินอยู่พอสมควร ราหูเป็นดาวแห่งโมหะ เมื่อจรมาอยู่ในภพวินาศร่วมกับดาวมฤตยูและดาวพุธ มาทำมุมกับดาวเสาร์ในภพสุภะที่เป็นดาวคู่มิตร ด้วยความที่รู้สึกไม่ปลอดภัยทางการเงิน ก็อาจจะทำให้หลงเชื่อคำแนะนำที่ผิดพลาด ประเมินสถานการณ์ผิดพลาดได้ง่าย หรืออาจจะมีคนมาชักชวนให้ทำงานอะไรสักอย่างที่ผลตอบแทนดูดีเกินจริง แต่ก็เป็นเรื่องที่ล่อแหลมต่อกฎหมายหรือศีลธรรม ก็ขอให้ระวังกันให้มากด้วย จะทำอะไร จะเชื่อใคร จะช่วยเหลือใคร ก็ขอให้ระมัดระวังรอบคอบกันให้มาก ระวังจะใจอ่อน ไว้ใจผิดคน แล้วก็ระวังในเรื่องของความเชื่อมั่นที่มากจนเกินไป ทำให้ประเมินสถานการณ์ไม่รอบด้าน ลืมมองผลได้ผลเสีย มองแต่ผลประโยชน์เฉพาะหน้า จนทำให้ลืมมองผลตอบแทนระยะยาวไป ถ้าไม่ระวังให้ดีปล่อยให้ความโลภบังตา ก็อาจจะทำให้มีปัญหาการเงินตามมาได้ ช่วงครึ่งเดือนหลังขอให้ระวังการเงินรั่วไหลเพราะเพศตรงข้าม ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการงาน การจัดการทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ เอกสารสัญญา เอกสารทางกฎหมายต่างๆ หรืออาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ คนที่มีหุ้นส่วนทั้งหุ้นส่วนชีวิตและหุ้นส่วนการค้า ก็ขอให้ระวังจะไม่เข้าใจกันในเรื่องของการเงินได้ ดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งเกษตรที่อยู่ในบ้านเดิมของตัวเองในภพลาภะ และจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้ไปจนตลอดทั้งปี จะช่วยหนุนส่งดวงชะตาให้มีความเข้มแข็ง จะช่วยให้คุณผ่านพ้นทุกอุปสรรคและปัญหาไปได้ในที่สุด ในช่วงครึ่งเดือนแรก ถ้าสามารถเอาคุณค่าที่มีอยู่แต่เดิมมาสร้างจุดขาย เอามาประยุกต์ใส่ความคิดสร้างสรรค์ ใส่ความร่วมสมัยเข้าไป เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานใหม่ๆเข้าไปให้มากขึ้น เน้นไปที่ตลาดใหญ่ ตลาดสุขภาพ การศึกษา หรือตลาดสว ตลาดผู้สูงอายุก็จะให้ผลดียิ่งขึ้น ในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ขอให้เน้นไปที่เอกลักษณ์ เน้นจุดเด่น จุดแข็งของธุรกิจ เน้นไปที่ประโยชน์ใช้สอยหรือคุณค่าของสินค้า เน้นไปที่การสร้างแบรนด์ จะช่วยเพิ่มเครดิต เพิ่มชื่อเสียง และช่วยดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าให้คุณมากขึ้นได้ งานที่เหมาะกับดวงในช่วงนี้ก็ยังคงเน้นไปที่งานที่ทำเร็วจบไว ทำเสร็จเก็บเงินได้ทันทีนะคะ สถานการณ์เศรษฐกิจโลก จนถึงเดือนมิถุนาก็ยังมีความผันผวน เน้นชัวร์ไว้ก่อนมั่นใจกว่าค่ะ ในเรื่องของการลงทุน เดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนที่ควรจะลงทุนด้วยความระมัดระวังรอบคอบนะคะ อย่าใจเร็วด่วนได้ จะหยิบจับทำอะไรก็ขอให้เป็นขั้นเป็นตอน ให้อยู่ในสเกลที่คุณรับได้ ไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เดือดร้อนคนอื่น ใช้ช่วงนี้ทดลองตลาด ดูแนวโน้ม ดูทิศทางตลาดไปก่อน ช่วงนี้ตลาดเปลี่ยนไว ตั้งเป้าหมายระยะยาว แต่วางแผนระยะสั้น จะช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้รวดเร็วกว่า สองสาม เดือนนี้เศรษฐกิจโลกยังมีความผันผวนค่อนข้างมาก ก็ขอให้รอบคอบในเรื่องของการเงินการลงทุนเอาไว้ให้มาก บริหารความเสี่ยงให้ดี เก็บเงินเก็บทองเอาไว้ เตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิต ในเรื่องของโชคลาภเดือนเมษายนนี้ โชคลาภของคนราศีพฤษภเรียกได้ว่าชั้นหนึ่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการเงินผู้ประถามหรือลาภลอยก็ดีเยี่ยม มีโอกาสลุ้นโชคใหญ่ มีโอกาสลุ้นเงินก้อน มีโอกาสจับเสือมือเปล่า มีผู้ใหญ่ใจดีคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนให้โอกาส เป็นช่วงที่จะมีโอกาสที่ดีทางการเงินเข้ามาให้คุณสร้างเงินสร้างกำไรมากขึ้น นักเสี่ยงโชค ทั้งต้นเดือนและกลางเดือนมีดวงลาภลอยอยู่ กลางเดือนก็มีโอกาสลุ้นโชคใหญ่ แต่เดือนนี้มีดวงทุกขลาภอยู่ด้วย ได้มาแล้วก็อาจจะอยู่กับคุณไม่นาน หรืออาจจะได้มาไม่มากเท่าที่คาดหวังเอาไว้ ดังนั้นก็ขอให้เสี่ยงโชคอย่างมีสติ ปีนี้ราหูอยู่ในภพวินาศ เอาดีทางอบายมุขไม่รุ่ง ถ้าทุ่มมากไประวังจะได้ไม่คุ้มเสียเอานะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ตลอดทั้งเดือนนี้ก็ขอให้ใส่ใจดูแลสุขภาพทั้งของตัวเองญาติผู้ใหญ่และคนใกล้ชิด ขอให้ระวังโรคจำพวกไข้หวัด โรคจากน้ำ ความร้อน ความวิตกกังวล ความเครียด ระวังจะปวดหัวปวดตา เจ็บคอ ร้อนในเอาได้ ก็ขอให้ดูแลใส่ใจกันให้ดีด้วย เดือนนี้มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้กังวลหลายเรื่อง ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจกันให้ดีด้วยนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากไฟ ไฟฟ้า ความร้อน ไฟช็อต ไฟดูด และตลอดทั้งเดือนนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากน้ำเอาไว้ด้วย ขอให้หลีกเลี่ยงแหล่งน้ำเอาไว้ รวมถึงอาหารจากน้ำด้วย เดือนนี้ก็ขอให้จัดการอารมณ์ให้ดี อย่าใส่อารมณ์กับคนรอบข้าง จำไว้ว่าความหัวร้อนไม่ช่วยอะไร มีแต่จะทำให้เรื่องใหญ่ขึ้น แล้วก็ขอให้จำไว้ว่า เดือนนี้พูดผิดชีวิตเปลี่ยนได้ พูดดีชีวิตราบรื่น พูดไม่คิดชีวิตวุ่นวาย ก็ขอให้ระวังกันให้ดีด้วย ในเรื่องของความรัก คนไม่โสด เดือนนี้ความรักดูดีมากทีเดียวนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจดูแลเกื้อหนุนกันดี ช่วยกันมองหาช่องทาง มองหาโอกาสทำเงิน จัดว่าเป็นเดือนที่บรรยากาศความรักดูดี มีความราบรื่นสงบสุขค่อนข้างมาก ช่วงครึ่งเดือนหลังจะมีความหวั่นไหว ไม่มั่นคงทางจิตใจ ก็อาจจะทำให้มีความไม่เข้าใจกันในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองได้ ถ้ามีเรื่องไม่เข้าใจกันก็ขอให้เคลียร์กันให้ดี อย่าใช้คำพูดเป็นอาวุธ แล้วบรรยากาศในบ้านก็จะหวานชื่นมากขึ้นเองค่ะ ส่วนคนโสด ดวงความรักเดือนนี้ดูสดใสดีทีเดียว กำลังมีความสุขกับการสร้างเงินหาเงิน แต่ถ้ามีคนที่โปรไฟล์ดี นิสัยดี หน้าที่การงานดี ช่วยเหลือดูแล แนะนำโชคลาภ แนะนำโอกาสดีๆมาให้ได้ สนับสนุนคุณได้ทั้งในด้านการงานและชีวิตส่วนตัว ก็เก็บไว้พิจารณาได้เลยค่ะ แต่ก็ขอให้ระวังคนที่จะมาหลอกใช้ความใจดีใจอ่อนของคุณด้วย เดี๋ยวจะเสียทั้งใจ เดี๋ยวจะเสียทั้งเงินได้ เดือนพฤษภาคมนี้ก็ขอให้สมหวังดังใจในทุกสิ่ง เงินทองไหลมาปลอดโรคปลอดภัย สุขภาพกายใจแข็งแรง เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ